เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้ฮะคุณกำลังรับชม PlamAangch Channel นะจ๊ะวันนี้มาอยู่ในเกม Zone4 กันอีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะผมจะมาพูดถึงกิจกรรมโปรโมชั่นนะฮะที่เกมมีคือLove Top Up Reward โปรโมชั่นนี้เป็นโปรโมชั่นของเดือนกุมภาคือ ปกติเนี่ยผมจะชอบทำคลิปโปรโมชั่นการเติมเงินของเดือนต่างๆออกมาแล้วคำนวณให้ดูใช่ไหมว่าเติมเข้าไปเท่านี้แล้วเอาของมาขาย เป็นเงินบาทเนี่ยเป็นพ่อค้ารับกด DE แหละมันจะได้กำไรเท่าไหร่อะไรยังไงสำหรับเดือนนี้มันไม่มีโปรโมชั่นอันนึงไว้ที่เขาเรียกว่าอะไรวะ accumulate อะไรสักอย่างที่เป็นยอดสะสมในการเติมอ่ะเดือนนี้ไม่มีเดือนนี้จะมีแค่2โปรจะมีโปรเติมด้วย QR code แล้วก็โปรเติมด้วย บัตร Extreme บัตรต่างๆอ่ะที่มีเติมเกมได้มันจะมีแค่2โปรนี้ซึ่ง ทำให้ ของ DE ในเดือนนี้เนี่ยของ DE ที่เขาพ่อค้ารับกด DE กดมาขายอ่ะจะราคาแพงขึ้นจากเดือนที่แล้วนิดหน่อยเพราะว่ามันไม่มีโปร accumulate นะฮะแต่ว่าเราจะมาลองคำนวณดูว่าในเดือนนี้เนี่ยถ้าเติมโปรโมชั่นที่เติมด้วย QR code เนี่ยจะได้เท่าไหร่ผมจะคำนวณที่เติมด้วย 10,000 บาทนะฮะแล้วได้ของมาแล้วเอาของมาขายเนี่ยเราจะได้อะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมไปอ่ะนี่คือหน้าโปรโมชั่นของในเว็บนะฮะโซน4 Love QR Code Top Up Reward นะฮะเติมเงินหนักสแกนที่รักรับไอเทมสแกนอะไรวะ <laughs> อันนั้นแหละ <laughs> ระยะเวลาโปรโมชั่นก็1เดือนเต็มๆนะฮะก็คือโปรโมชั่นการเติมเงินแต่ละเดือนเนี่ยมันก็จะมาเดือนนึงเดือนนึงอะไรอย่างนี้รายละเอียดในการเติมโปรโมชั่นเนี่ยก็จะเติมด้วย QR code นะฮะช่องทางใดก็ได้ที่มีในระบบนะฮะราคา 50 90 150 300 500 1,000 2,000 3,000 5,000 10,000นะฮะเฉพาะในช่วงเวลากิจกรรมโปรโมชั่นผู้เล่นจะได้รับ DE ตาม rate เลยนะฮะไม่จำกัดจำนวนครั้งในการเติมคือเติมไปเท่าไหร่ก็ได้นะฮะแล้วก็ของรางวัลเนี่ยไม่ใช่ของโปรโมชั่นก็จะมีตามนี้ครับเติม50บาทก็จะได้บัตรนู่นนั่นนี่แต่สิ่งที่เราจะมาดูในวันนี้คือการเติม 10,000 บาท เติม 10,000 บาทเนี่ยจะได้บัตร Hard Park อยู่ที่25ใบ Amazing X อยู่ที่10ใบ แล้วก็ ORB Box บวกสุ่มบวก10ถึง15แหละลูกแก้วนะอยู่ที่2ใบอันนี้ใบละ270บาทนะ Untouched Def กับ Untouched Attack อย่างละ1ใบ คือโปรโมชั่นเติม1บาทในเดือน1บาทอะไร 10,000 บาทเดี๋ยวเราไปดูว่าถ้าเติม 10,000 บาทเนี่ยมันจะได้ DE เท่าไหร่นะฮะไปดูกัน เดี๋ยวเรามาดู rate การเติมนะครับผมถ้าเราเติม DE เนี่ย เติม QR code เติม 10,000 บาทเลยเนี่ยเราจะได้ DE อยู่ที่ 1,150,000 DE นะฮะแล้วก็จะได้ของโปรโมชั่นตามนี้เลย นี่ตามที่ผมบอกนี่ โอเคตอนนี้ผมจดไว้แล้วว่าของแต่ละอย่างเนี่ยได้กี่อันราคาเท่าไหร่แล้วก็เอาไปซื้ออะไรบ้างเดี๋ยวผมจะคำนวณเป็นเงินออกมาว่าถ้าขายไปแล้วเนี่ยในการเติม1บาท 10,000 บาทเราจะได้อะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับไป อ่ะเดี๋ยวผมจะลองมาเติมให้เพื่อนๆดูนะ สำหรับโปร Top Up Reward ไม่ใช่ Top Up Reward สิ โปรนี้ฮะ Love QR Code เนี่ย เดี๋ยวผมจะมาลองเติมให้เพื่อนดูนะว่าเติมแล้วมันจะได้ไอเทมเป็นยังไงนะฮะกดเข้าไปที่เติมเงินนะครับผมแล้วก็เลือกเกม Zone4 นะครับผมเลือก QR Code ตรงนี้นะฮะนี่เราก็เลือกธนาคารที่เราอยากจะเติมเลยผมจะเติม 1,600อ่ะผมจะเติมไป1,000ก่อนนะปึ๊บแล้วก็กดยืนยันตรงนี้ฮะเดี๋ยวมันจะขึ้นหน้า QR Code มาอ่ะพอขึ้นหน้า QR Code มาตรงนี้นะฮะเราก็เข้าไปที่แอปธนาคารของเราแล้วก็ทำการสแกน เติมมันซะ นี่สแกนปั๊บ เติม นี่เดี๋ยวนะผมกำลังเติมอยู่ครับ 1,000 ตรวจกดยืนยันปุ๊บเรียบร้อย นี่เห็นไหมนี่เราก็จะได้ของโปรโมชั่นเนี่ยตามนี้เห็นไหมเห็นไหม นี่ แล้วก็ได้รับสิทธิ์อั่งเปาด้วยอันนี้เราเอาไว้ว่ากันอีกทีนึง แล้วก็ นี่ตัวอย่างนี่ผมเติมไป1,000ก็ได้เนี่ยเห็นไหม ก็ได้ โข่ง30อัน2 ล้าน 5อัน triple deal 1อัน แล้วก็ได้ DE ด้วย 11,000 ใช่ไหมนี่10,000เอ้ย110,000 DE ที่ผมได้มา ประมาณนี้ครับสำหรับ การเติมนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าของที่ได้จากโปรโมชั่นการเติม 10,000 บาทเนี่ย มันจะเป็นยังไงมันจะคุ้มไหมลองมาคำนวณกันดีกว่าฮะ เดี๋ยวเราตัดมาดูในเกมกันนิดนึงนะครับถ้าเราเติม 10,000 บาทใช่ไหมเราจะได้ DE อยู่ที่1,150,000นี่จะประมาณนี้ฮะ หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน โอเค1,150,000ปึ๊บ ปึ๊บ1,150,000เราจะไปซื้ออะไรได้บ้างนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกัน ผมจะตีคำนวณเป็นเบ็ดแล้วกันนะเบ็ดทั้งหมดเลย เบ็ดเนี่ยถ้าซื้อ10ชุดเนี่ย10 อัน 10 อันจะเหลืออยู่ 53,000ใช่ไหม 53,100เราก็เอา 1,150,000เนี่ย หารด้วย 53,100นะครับผม เราก็จะได้21ชุด21ชุดเราก็เอา 53,100 คูณ21มันจะใช้ไป 1,115,000 ใช้ไป 1,115,000 ได้21ชุดนะ triple เดี๋ยวนะ ได้เบ็ด21ชุดเดี๋ยวผมขอจดไว้ก่อนได้เป็น triple lot TRIPLE triple iron 21ชุดนะฮะ ตัวชุดละ35บาทเอ้ยไม่ใช่อันละ35บาท21ชุดก็เท่ากับ210อันอ่ะครับ35บาทใช่ไหม ราคาตอนนี้35บาทมันขึ้นนะเดือนที่แล้วอ่ะ29บาท แล้วก็เราจะเหลือเท่าไหร่เนี่ยเราจะ DE เรายังไม่หมดนะเราจะเหลืออยู่ เราก็เอามาลบด้วย 1,150,000 เราจะเหลือ 34,000 34,000 DE 34,000 ซื้ออะไรดีนะ 34,000 ซื้อเป็นจอบหัวเดียวแล้วกัน 34,000 โอ้ได้แค่ชุดเดียวอะ 34,000 ใช่ไหมถ้าจอบ2หัวล่ะ ไม่ได้ นี่ซื้อเป็นเบ็ดแล้วกันผมคำนวณเป็นเบ็ด2หัวอีก10ชุด ก็ ไม่ใช่10อัน อ่ะตีไปเลย10อันเพราะมันจะใช้ 35,000 5100แต่เราเหลือ 34,900 ก็อ่ะตีไปเลยว่ามันซื้อได้อีก10อัน แล้วก็double D O U B L E Iron I R O N R O B จะได้10อัน อันละเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวผมขอไปเช็คราคาก่อนฮะ อ่ะสำหรับเบ็ด2หัวตอนนี้อยู่ที่อันละ25บาทมา เราจะมาคำนวณกันคราวนี้เราจะมาคิดเลขกันนะฮะ นี่คือราคาที่ผมไปส่องมาแล้วนะทั้งหมดเลยราคาของ DE ในเดือนนี้จะแพงขึ้น นิดหน่อยก็ไม่นิดหรอก จากเบ็ดเนี่ย29บาทเป็น35บาทเพิ่มขึ้นมา6บาทเลยนะ อ่ะเรามาคำนวณเบ็ดก่อนเบ็ดเนี่ยได้มา210อัน อันละ35บาทคูณ210อัน เท่ากับ 7,350 บาทนะ7350แล้วก็ อันนี้ก็250บาทใช่ไหมตีคูณง่ายๆนี่ ส่วน Hard Park เนี่ยใบละ3บาทเดือนที่แล้วใบละ2บาทนิดๆเดือนนี้ขึ้นมาเป็น3บาท25คูณ3ได้75บาทครับ75บาทแล้วก็ Amazing Egg ก็140บาท140บาทนะฮะ ORB ลูกละ270มันจะมีบางคนขาย300หรือ280 290อยู่ประมาณนี้อ่ะผมตีไปสูงๆแล้วกันผมตีไป280บาท ถ้า2ลูกนะ2ลูกก็จะเป็น540บาท ใช่ไหมเอ้ย560บาทสิ นี่ อ่ะอันนี้ก็อันละ320บาท โอ้ใบอันทัดเดือนที่แล้วน่ะ200กว่าบาทนะ เดือนนี้300เลยอ่ะโอ้แพงขึ้นเยอะมาเราจะมาคำนวณดูกันครับว่า เติมไป 10,000 เนี่ยได้ของพวกนี้มาขายทั้งหมดแล้วมันจะกำไรไหมในเดือนนี้โอ้โหแต่ว่า มองไม่เห็นกำไรเลยว่ะ โหเติม 10,000 เอ้ยทำไมมันยับขนาดนี้วะใช่เหรอ อ่ะหน่วย10 ร้อยพัน แล้วก็ บวก250บวก75บวก560บวก3 เฮ้ย เติมไป 10,000 ได้มา 9,015 บาทเหรอขายได้ 9,015 บาทเองเหรอ ใช่เหรอวะ ไม่น่าใช่นะเดี๋ยวนะ อ๋อ เออว่ะ แต่ว่าเดือนนี้เนี่ยมันจะมีโปรเสริมเข้ามามันที่ไม่ใช่ accumulate คือเติมแล้วได้ยอดอันนี้ใช่ไหม ยอดสะสม แต่ว่าเดือนนี้มันจะมีโปรอื่นเว้ย นี่เว้ยโปรนี้เว้ย เดี๋ยวผมขอดูโปรนี้แป๊บนึง เฮ้ยอันนี้โปรนี้หมดยังเนี่ย ถึง14กุมภาอ๋อไม่อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว เดือนนี้มันจะมีโปรนี้อั่งเปา นำโชคเนี่ยอั่งเปานำโชคตั๋วไก่เนี่ย ถึงมันจะมีถึงแค่18กุมภาวันที่6กุมภาถึง18กุมภาโปรนี้ไม่เต็มเดือนคือ แต่ว่าโปรเนี้ยผมจะเอามาคำนวณไม่ได้ แต่ว่าผมตีไปว่า โอ้โห โอ้ เดี๋ยวนะ แป๊บนึง อ่ะ มันจะพิเศษตรงที่ โปรนี้เนี่ย มันจะ เอามาคำนวณไม่ได้เว้ย มันจะเอามาคำนวณไม่ได้เพราะว่ามันจะได้เป็นการสุ่มไอเทมพวกนี้มาแทน เนี่ย คือถ้าเราเติม 10,168 บาทมันจะได้สิทธิ์สุ่ม1ครั้งใช่ไหมถ้าเราเติม 10,000 น่ะ หาร168มันจะได้สุ่ม59ครั้งอ่ะเกือบ60ครั้ง ถ้าคุณสุ่มไป60ครั้ง แล้วได้อันนี้มาสักอันนึงเนี่ยโอ้โห เฮ้ยโปรเดือนนี้แปลกว่ะ โปรเดือนนี้ใช้ดวงคนเติมว่ะไม่ได้คำนวณแบบง่ายๆนะโปรเดือนนี้แปลกว่ะ โอ้ถ้าคุณสุ่ม60ครั้งอ่ะผมว่าต้องได้อย่างน้อยสักอันนึงอ่ะ3ชิ้นเนี่ยชิ้นละ อ่ะ2ชิ้นเนี่ย 1,500ขึ้นอ่ะ2ชิ้นนี้ 1,500ขึ้นแน่นอน ส่วนชิ้นเนี่ย ผมว่า 5,000 ขึ้นอ่ะ แต่ไม่รู้ถึงหมื่นหรือเปล่าเห็นคนตั้งเป็นหมื่นแต่ผมว่ามันไม่น่าถึงหมื่นหรอก จากประสบการณ์ โปรที่แล้วนะมันไม่ได้แพงขนาดนั้นเว้ย ผมว่าประมาณ 5,000 5,000 6,000 ขึ้นอ่ะ เออว่ะ แต่ถ้าไม่ได้ของพวกเนี้ยที่แพงๆอ่ะก็ยังมีของพวกนี้ครับผมเนี่ยของพวกนี้แล้วก็ของเกลือที่เอามาขายได้เนี่ยของพวกนี้ขายได้หมดเลย เฮ้ยถ้าอย่างนั้นน่ะ ผมตีกลมๆเลย มันจะได้ 9,000 ใช่ไหม แล้วเราไปสุ่มอีก60ครั้งอ่ะสุ่มอั่งเปาอีก60ครั้งอ่ะผมว่าได้ต่ำๆอ่ะ ต้อง 3,000 อ่ะผมว่าต่ำๆได้ 3,000 ก็จะเป็น 12,000 อู้ เดี๋ยวนะพอมาคิดดูดีๆแล้วเนี่ย โอ้มันกำไรเยอะนะ พอมาคิดดูดีๆแล้วเนี่ยถ้าเติมไปแล้วมันกำไรเยอะมากๆนะ อ่ะ เมื่อกี้เราคำนวณอันนี้ไปใช่ไหม 9,000 ใช่ไหม 9,015 แล้วสมมุติว่าเราสุ่มของมา59 ครั้งอะจากโปรเมื่อกี้ แล้วเอาไปขาย ได้เพิ่มมา 3,000 อ่ะ โอ้มัน 12,000 นะกำไร 2,000 เลยนะ จากเติม 10,000 บาทอ่ะ โอ้ เอาเรื่องอยู่นะ แต่ว่าถามว่าเสี่ยงไหมโปรเดือนนี้ก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยงอยู่นะ ค่อนข้างที่จะเสี่ยงว่าจะขาดทุนแต่ผมว่ามันไม่ขาดทุนหรอกคุณสุ่ม60 ครั้งอ่ะมันไม่มีขาดทุนแน่นอน ของที่จะได้เอามาขายอ่ะมันแบบ โอ้มัน ถ้าได้ regen หรือว่า ultimate สักหนึ่งอันก็คุ้มอ่ะสมมุติว่า คุณดวงดีเลยอ่ะ คุณดวงดีเลย 9,015 แล้วคุณไปสุ่ม60 ครั้งคุณได้ไอกระเป๋า ultimate มาอันนึงอ่ะคุณขายได้ 5,000 เนี่ยก็ 14,000 แล้วนะอันนี้คิดแค่กระเป๋า ultimate อันเดียว ไอเทมเกลือที่เราได้ต่างๆก็ยังขายได้ ไอเทมเกลือพวกนี้ฮะ เนี่ยพวกปีกพวกเนี้ย ขายได้หมดเลย ขายได้หมดเลยนะ เนี่ยบัตรเกรฟบัตรเทมเนี่ย10 ใบก็แบบ 300,000 400,000 นะโอ้ ใบละบาทนะพวกนี้เนี่ยใบละบาทนะได้10 ใบก็10 บาทอะไรเงี้ยสุ่ม60 ครั้ง โอ้ โปรเดือนนี้ก็ถามว่าน่าสนใจไหมมันน่าสนใจตรงที่มันได้ลุ้นของพวกนี้ด้วย แต่มัน คำนวณเป็นตัวเลขไม่ได้เลยสิ แล้วคราวนี้เหมือนการที่เราจะเติมเข้าไปอ่ะความเสี่ยงมันจะเราคิดว่าความเสี่ยงมันจะเยอะกว่าถูกไหม เพราะว่ามันคำนวณออกมาเป็นเงินไม่ได้อะว่ามันควรจะได้เท่าไหร่อะ เราต้องมาลุ้นของที่จะได้ก็ประมาณนี้สำหรับโปรเดือนนี้เอ้ยแปลกว่ะเป็นเดือนแรกนะที่แบบจัดโปรมาได้แบบ โหจัดโปรมาแบบ เอาเรื่องนะ <laughs> เอาเรื่องอยู่นะ ว่าเป็นเดือนแรกที่ผมคำนวณของจากโปรโมชั่นไม่ได้แต่ว่าผมว่าสนุกค่อนข้างที่จะสนุกนะกับการเติมแล้วก็มาลุ้น ผมว่ายังไงก็กำไรอ่ะมันกำไรแน่นอนคุณเชื่อผมดิเพราะว่าเราขายของไปหมดแล้วอ่ะมันจะได้ 9,000 ใช่ไหมเราหาอีกแค่ 1,000 อ่ะเพื่อทุน ยังไงมันได้อยู่แล้วสุ่ม60 ครั้ง สุ่มอั่งเปา60 ครั้งอ่ะ ยังไงทุน 1,000 คุณน่ะมัน ผมการันตีให้เลย เอาหัวคนข้างบ้านเป็นประกันว่า ได้คืนแน่นอน 1,000 อ่ะ แล้วก็กำไรด้วย เฮ้ย แต่เดือนก่อนๆน่ะที่เราคำนวณน่ะถ้า10,000อ่ะกำไรจริงๆมันจะแค่แบบ พันนิดๆน่ะเองพันนิดๆน่ะนึกออกไหมแต่ว่ากำไรมันการันตีอยู่แล้วถ้าเราขายของหมดกำไรมันการันตีอยู่แล้วว่ากำไรเท่านี้เท่านั้นนะ แต่เดือนนี้กำไรคือเหวี่ยงมากอาจจะได้กำไรเยอะมากๆเลยเพราะว่าคุณสุ่มได้ของ ultimate หรืออาจจะได้กำไร น้อยแต่ก็กำไรอ่ะก็กำไรอ่ะกำไรเยอะกว่า1,000แน่ ผมการันตียังไงก็กำไรเยอะกว่า1,000ประมาณนี้สำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้นะครับผมนี่ ก็ ลองไปเติมกันดูนะสำหรับ ใครที่อยากลองเติม ก็ไม่ต้องเติมถึง 10,000 ก็ได้ลองเติมสัก500 1,000 อะไรเงี้ยก็ยังได้ของอยู่นะแต่เติม500ก็ได้ จอบ3อัน แล้วก็บัตรเกรฟอีก20ใบโอ้เยอะอยู่นะบัตรเกรฟ20ใบใบละบาทอ่ะ เติม1,000ก็ได้โข่งได้2ล้านได้ triple deal ก็เอามาขายแล้วแถมยังได้สุ่มอั่งเปาด้วย ว่ะเป็นเดือนแรกจริงๆที่คำนวณ ราคาโปรมันได้นะว่ามันควรจะได้เท่าไหร่โอเคสำหรับวิดีโอนี้ก็ไปแล้วผมแล้วถ้าชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามรับชมวิดีโอใหม่ของ channel นี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย